บทที่ 1080 การเปลี่ยนแปลงของจิตวิญญาณธาตุแสง สิ่งนี้ทำให้ผู้คนเข้าใจยากแม้แต่ซูอันอยู่เองก็ไม่เข้าใจทำไมเสี่ยวซานจึงใช้การโจมตีประเภทนี้เพื่อกระตุ้นเขาด้วยการโจมตีที่มีผลเสริมกับเขา ประเด็นของเรื่องนี้คืออะไร เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถทำลายการป้องกันของโล่เต่าซวนวูของเสี่ยวซานได้อย่างง่ายดายการโจมตีของซูอันอยู่ก็ช้าลงเขาสงบและจะไม่เผาพลังแห่งเลือดของเขาง่ายๆในมุมมองของเขาเสี่ยวซานพึ่งพาพลังของจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ของเขาเอง ในกรณีนี้คำถามคือเขาสามารถควบคุมความสามารถจำลองของจักรพรรดิอสูรคริสตัลได้เป็นเวลานานหรือไม่การมองหาจุดบกพร่องผ่านการโจมตีระยะยาวนั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุด การรุกของทั้งสองฝ่ายได้ช้าลงแต่ก็ยังดูพร่างพรายในอากาศอย่างมากกระแสน้ำวนสีน้ำเงินเข้มขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องดูดซับธาตุน้ำในอากาศและอีกด้านมีมังกรสีทองบินในแนวตั้งและแนวนอน องค์ประกอบของแสงเป็นเหมือนเมฆและหมอกรอบตัวเขา หลังจากเปิดไพ่ตายแล้วทั้งสองฝ่ายก็ดูเหมือนจะอยู่ในทางตันของการตรวจสอบของกันและกัน เจียงเฉินโจวก็มาด้วยในวันนี้แต่เธอไม่สามารถอยู่ในพื้นที่รับรองได้เธอมองไปที่ทั้งสองฝ่ายที่ต่อสู้ในอากาศและหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความโกรธ พวกเจ้าสองคนจริงจังกันมากหลังจากที่เจ้าได้เป็นว่าที่จักรพรรดิแล้ว เจ้าก็ได้แสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงออกมาปรากฏว่าเธอไม่เคยมีโอกาสเลย ร่างทองคำอมตะคือการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อมองดูโล่ที่แสดงโดยจินเมี่ยวหลินในตอนนี้การป้องกันนั้นอยู่เหนือร่างทองคำอมตะได้อย่างแน่นอน และถ้าซูอันอยู่ใช้ร่างกายเดียวสองหัวใจโดยตรงเมื่อเผชิญหน้ากับตัวเองเธอจะไม่สามารถต้านทานการรุกรานของซูอันอยู่ได้เลยแต่ผู้ชายคนนี้เลือกที่จะใช้วิธีให้เธอสูญเสียพลังงานเพื่อเอาชนะตัวเธอเองสองคนนี้หน้าด้านเกินไป ผู้ชมต่างตกใจและประหลาดใจในเวลานี้โดยเฉพาะกับเสี่ยวซาน นักรบเหรียญอเมทิสอะไรมันไม่ง่ายเหมือนนักรบเหรียญอเมทิสแม้ว่าจะไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ซื้อมาเพียงแค่มรดกของจักรพรรดิอสูรคริสตัลก็เพียงพอที่จะทำให้อยู่ในอันดับที่สูงในการประลองครั้งนี้ เสี่ยวซานและซูอันอยู่ในการต่อสู้เบื้องต้นและ1 ชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วไม่มีใครแสดงอาการเหนื่อยล้าและดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ซูอันอยู่ยืนอยู่บนหัวของมังกรแสงหันหน้าไปทางกระแสน้ำวนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามการโจมตีของเขาก็หยุดลงทันที เสี่ยวซานใช้โอกาสนี้แทงด้วยหอกและความโดดเด่นของการโจมตีที่แน่นอนทำให้หอกเปล่งประกายเต็มไปด้วยรัศมีศักดิ์สิทธิ์ในทันทีต่อหน้าซูอันหยู แสงสีทองบนร่างของซูอันหยูเคลื่อนไปข้างหน้าและหอกมังกรในมือของเขาขัดขวางหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซาน ขณะที่หอกมังกรทั้งสองสัมผัสกันแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากร่างของซูอันหยูและคุณลักษณะของแสงก็ถูกกระตุ้นโดยคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์และทันใดนั้นก็ระเบิดเป็นประกายระยิบระยับคุณสมบัติของแสงจะระเบิดในทันที และในเวลาต่อมาซูอันอยู่ก็พุ่งออกมา เสียงคำรามของมังกรที่เร่าร้อนดังออกมาจากปากของมังกรแสงที่อยู่ข้างใต้ซูอันหยู ร่างกายและหอกรวมกันเป็นหนึ่งกลายเป็นสายฟ้าสีทองและบินตรงไปยังเสี่ยวซาน โดยปีกทั้งหกข้างหลังเขาถูกพับท่าแสงในร่างกายของเขาเข้มข้นมากทั้งหมดรวมตัวกันรอบๆตัวเขาเจตนาของหอกเป็นแนวตั้งและแนวนอนเคลื่อนที่ไปข้างหน้า กระแสน้ำวนสีน้ำเงินเข้มขวางหน้าซูอันอยู่ในครั้งแรกแต่ร่างกายของซูอันอยู่บิดเบี้ยวอย่างประหลาดไม่เพียงเท่านั้นมังกรแสงที่แยกออกจากเขาในทันใดก็ระเบิดเสียงคำรามของมังกรดังขึ้น ทันใดนั้นท้องฟ้าทั้งหมดก็หยุดนิ่งและกระแสน้ำที่เสี่ยวซานปล่อยผ่านโล่เต่าซวนบูก็ล่าช้าไปครู่หนึ่ง การแข็งตัวของแสง รูปร่างบิดเบี้ยวของซูอันอยู่ตรงขอบของกระแสน้ำวนและเขาไม่ได้รับผลกระทบจากแรงดูดและแรงดึงของกระแสน้ำวน ร่างนั้นเร่งความเร็วอีกครั้งโดยใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่กระแสน้ำวนถูกควบคุมโดยการแข็งตัวของแสง จู่ๆซูอันอยู่ก็สามารถทะลุทะลวงและหอกมังกรในมือของเขาชี้ไปที่ร่างของเสี่ยวซานโดยตรง การระเบิดเกิดขึ้นอย่างกระทันหันและเขายังใช้คุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซานเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเอง ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าเขาแสดงให้เห็นถึงข้อดีของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบหอกมังกรมาถึงเสี่ยวซานในทันที เสี่ยวซานยืนอยู่บนหัวของมังกรคริสตัลมือซ้ายของเขามีโล่ซวนวูอยู่ข้างหน้าเขาโล่ซวนวูขยายใหญ่ขึ้นทันทีในมือของเขาไม่เพียงแต่ปิดกั้นตัวเองแต่ยังครอบคลุมมังกรคริสตัลที่อยู่ใต้เขาด้วย ดังเสียงคำรามดังกึกก้องเหมือนเสียงระฆังยามเช้าและกลองยามเย็นและระลอกคลื่นขนาดใหญ่ที่บิดเบี้ยวได้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าที่ปั่นป่วนจะเห็นได้ว่าการโจมตีของซูอันอยู่นั้นทรงพลังเพียงใด ในเวลานี้ผู้ชมสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจู่ๆก็มีฉากแปลกประหลาดปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า การโจมตีของซูอันอยู่ไม่สามารถทำลายการป้องกันของโล่เต่าซวนหวูได้ อย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกันกับที่หอกมังกรแทงโล่เต่าซวนหวูด้านหลังเสี่ยวซานบนหลังมังกรคริสตัลมีร่างสีทองซึ่งเหมือนกับซูอันอยู่แต่ไม่มีปีกของจิตวิญญาณธาตุแสงหกปีกได้ใช้ฝ่ามือโจมตีตรงไปที่หลังของเสี่ยวซาน และในขณะนี้โล่เต่าซวนวูของเสี่ยวซานอยู่ด้านหน้าทำการป้องกันอย่างสมบูรณ์และมันเพิ่งถูกเจาะด้วยหอกมังกรแห่งแสงอย่างเต็มกำลัง หลังจากสกัดกั้นการโจมตีของซูอันอยู่แล้วหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาก็ฉวยโอกาสนี้แทงออกอีกครั้งและตรงไปที่หน้าอกของซูอันอยู่ดูเหมือนจะไม่รู้ถึงการโจมตีที่อยู่ข้างหลังเขา ความสามารถนี้คืออะไรซูอันหยูสามารถแยกร่างที่เหมือนกันออกมาได้อย่างไรและยังคงปรากฏอยู่ด้านหลังเสี่ยวซาน รอยยิ้มจางๆแวบเข้ามาในดวงตาของซูอันหยูจบแล้ว แต่มันจบจริงเหรอ ในเวลานี้เองที่ได้เห็นรอยยิ้มในดวงตาของเสี่ยวซาน มีสัญญาณเตือนออกมาเท้าขวาของเสี่ยวซานซึ่งเดิมอยู่บนส่วนหัวมังกรคริสตัลผ่านเกราะคริสตัล จู่ๆเท้าขวาของเสี่ยวซานก็หลุดออกจากหัวของมังกรเขาขยับราวกับว่ามันถูกหักและเตะไปข้างหลังอย่างกระทันหัน เท้าขวาของเสี่ยวซานดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นในชั่วพริบตาด้วยสีทองแสงส่องกระทบฝ่ามือของฝ่ายตรงข้ามโดยตรง เสียงคำรามรุนแรงปะทุขึ้นในอากาศและร่างสีทองที่อยู่ข้างหลังเสี่ยวซานถูกเตะขึ้นไปในอากาศแต่กระเด็นออกไปไม่ไกลนัก คชสารทองคำเหยียบย่ำสงคราม รูปแบบการเหยียบย่ำสงครามเหนือท้องฟ้านี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อมังกรคริสตัลด้านล่างการควบคุมพลังเพียงอย่างเดียวสามารถอธิบายได้ว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐและที่สำคัญกว่านั้นเสี่ยวซานไม่ได้มองย้อนกลับไปด้านหลังในระหว่างกระบวนการทั้งหมด ในเวลานี้หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เสี่ยวซานแทงถูกหอกมังกรของซูอันหยูและถูกขัดขวางอีกครั้ง คุณลักษณะแสงของซูอันหยูเพิ่มขึ้นอีกครั้งในทันทีอย่างไรก็ตามคราวนี้หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หันเหและความคุ้นเคยก็ติดอยู่กับหอกมังกรของซูอันหยู ใบหน้าของซูอันหยูตกตะลึงเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าเสี่ยวซานพบว่าตัวเองแอบอยู่ข้างหลังเขาและขาดการติดต่อกับร่างอวตารนั้นในทันทีการเหยียบย่ำสงครามนั้นทำให้เกิดอาการปั่นป่วนสั้นๆในอวตารของเขา ไปเถิดเสี่ยวซานสูดหายใจเบาๆในชั่วขณะต่อมาความรู้สึกที่แปลกประหลาดอย่างยิ่งได้เข้ามาในจิตสำนึกของซูอันหยู ในขณะนี้ซูอันหยูรู้สึกว่าเขาอ่อนแอในทันใดแม้แต่ร่างของเขาก็ดูเหมือนจะจมลงหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือของเสี่ยวซานก็สว่างไสวประกายสีส้มทองเต็มไปด้วยออร่าศักดิ์สิทธิ์พร่างพราย จากมุมมองของผู้ชมในขณะนี้เกราะที่สดใสบนร่างของซูอันหยูก็โปร่งใสและหกปีกของจิตวิญญาณธาตุแสงที่พร่างพรายอยู่ข้างหลังซูอันหยูก็สลายไปในทันทีและกลายเป็นรูปร่างของจิตวิญญาณธาตุแสงอีกครั้ง ในเวลานี้ร่างของจิตวิญญาณธาตุแสงถูกล้อมรอบด้วยวงกลมสีส้มทอง วินาทีนี้จิตวิญญาณธาตุแสงได้ฉายลงบนหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซานแล้ว ทันใดนั้นแสงสีส้มทองบนหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็พุ่งสูงขึ้นทันทีซูอันอยู่อ่อนแอและพลังของหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หอกมังกรในมือของซูอันอยู่ไม่สามารถหยุดหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้อีกต่อไปซูอันอยู่ถูกกระแทกอย่างแรงที่หน้าอกทำให้ร่างของเขาถูกกวาดออกไปทันทีหลายร้อยเมตร